สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ดรดนัยทัน พงษ์พัชราธรเทพ นะครับในฐานะผู้บรรยายของหลักสูตรการสร้างผู้ประกอบการดิจิทัลเพื่อบุกตลาดประเทศจีน ซึ่งเป็นบทที่จะพูดถึงรูปแบบการขนส่งนะครับในการนำสินค้าเข้าสู่ตลาดประเทศจีน ที่เราเรียกว่า Cross Border Logistics กัน แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงว่า Cross Border Logistics เนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะผมขอนำเสนอนะครับหรือว่าให้ข้อมูลเกี่ยวข้องกับคำว่า Cross Border E-commerce ก่อนคำว่า Cross Border E-commerce หรือเราเรียกว่าเป็น ซี บี อี ซี ก็แล้วกันนะฮะ ซี บี อี ซี เนี่ยนะฮะถ้าแปลตรงตัวเนี่ยอาจจะหมายถึงการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ข้ามแดน อันนี้คือแปลตามภาษาอังกฤษนะครับ แต่ถ้าหากพูดถึงประเทศจีนนะฮะพูดถึงคำว่า Cross Border E-commerce หรือ ซี บี อี ซี แล้วเนี่ยผมอยากจะให้ท่านนึกถึงเป็นลักษณะของกฎระเบียบใหม่ของประเทศจีนที่ชื่อว่า ซี บี อี ซี ก็แล้วกันนะครับซึ่งกฎระเบียบนี้เนี่ยจะเป็นกฎที่เอื้ออำนวยให้สินค้าจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศจีนได้ง่ายขึ้น หมายความว่ากฎระเบียบเดิมของรัฐบาลจีนเนี่ยในการที่จะนำเข้าสินค้าสู่ประเทศจีนเนี่ยสินค้าของท่านจะต้องผ่านตามมาตรฐานการตรวจสอบของภายในประเทศจีนซะก่อนท่านถึงจะสามารถเอาเข้าไปขายในประเทศจีนได้ เช่น ถ้าท่านเป็นสินค้ากลุ่มอาหาร ท่านก็จะต้องมีอย.จีนก่อนท่านถึงจะเข้าไปวางจำหน่ายเข้าไปขายในจีนได้แต่กฎของ ซี บี อี ซี จะให้สิทธิพิเศษกับท่านก็คือ ถ้าท่านเป็นกลุ่มอาหารหรือกลุ่มเครื่องสำอางต่างๆ ท่านก็ไม่จำเป็นต้องมีอย.จีน ก็สามารถขายในประเทศจีนได้ แต่มีข้อแม้หรือว่าเงื่อนไขว่าแพลตฟอร์มในการวางจำหน่ายหรือว่าวางขายสินค้าของท่านเนี่ยจะต้องเป็นแพลตฟอร์มที่อยู่บนออนไลน์เท่านั้น หรือรูปแบบของการขายนะครับจะต้องเป็นรูปแบบของการนำเข้าหรือว่าการหิ้วเข้าไปโดยคนจีน หรือว่าในช่องทางที่รัฐบาลจีนกำหนดเท่านั้น อันนี้คือเงื่อนไขที่ท่านจะต้องรับทราบในเบื้องต้นก่อน ดังนั้นผมจะขออนุญาตใช้เวลานะฮะในการที่จะเล่าในเรื่องของที่มาที่ไปของ ซี บี อี ซี ให้ท่านได้ฟังนิดหนึ่ง ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับผมอยากจะให้ท่านได้เห็นตัวเลขที่น่าสนใจว่านับตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบแปด เนี่ยจำนวนผู้ซื้อข้ามแดนออนไลน์ในประเทศจีนเนี่ยเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลยนะฮะจากเดิมที่ปี สองพันสิบสาม เนี่ยมีคนใช้ช่องทางนี้ในการซื้อสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยประมาณ สิบ ล้านคนเท่านั้น ก็เพิ่มขึ้นเป็นถึง แปดสิบแปด ล้านคนในปีคศ สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันครับมูลค่าที่ซื้อผ่านช่องทางนี้นะครับก็เพิ่มขึ้นเป็นถึงกว่า หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านหยวนนะฮะในปี สองพันสิบแปด ด้วย แสดงว่าช่องทางการซื้อสินค้าออนไลน์ข้ามแดนเนี่ยกำลังเติบโตขึ้นตามพฤติกรรมของการซื้อสินค้าของคนจีน โดยที่ช่องทางออนไลน์ในการซื้อของเข้ายังประเทศจีนเนี่ยความจริงก็มีวิวัฒนาการต่อเนื่องมาตั้งแต่ในอดีตเลย ผมอาจจะขออนุญาตแบ่งเป็นยุคสมัยนะครับ อย่างยุคแรกเนี่ยพอคนจีนเริ่ม มีการซื้อของออนไลน์มากขึ้น เริ่มมีการติดต่อกับคนต่างประเทศผ่านช่องทางออนไลน์ อาจจะเป็นเถาเป่าหรืออะไรต่างๆ ก็เริ่มเกิดการซื้อของแล้วส่งเข้าจีนผ่านรูปแบบของการขนส่งผ่านไปรษณีย์หรืออะไรต่างๆนะครับ มีรูปแบบของการ pre-order แล้วก็ไปส่งของตามไปรษณีย์นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไป ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยเป็นวิธีการที่ยุคแรกๆก็ใช้ได้อยู่ แต่ต่อมาก็เริ่มมีปัญหาว่าโดนทางระบบของไปรษณีย์อะไรต่างๆ สุ่มตรวจบ่อยขึ้น เมื่อสุ่มตรวจเจอก็ต้องไปเสียภาษี แล้วก็คู่แข่งที่ทำในวิธีที่เหมือนเหมือนกัน หรืออะไรต่างๆ ก็มีจำนวนมากขึ้น ต้นทุนที่สูงความเสี่ยงที่มากก็ทำให้ช่องทางนี้เนี่ยเป็นทางเลือกที่ค่อยๆได้รับความนิยมลดน้อยลง ต่อมาคนจีนก็เริ่มหาวิธีการนะครับในการที่จะนำสินค้าเข้าประเทศจีนด้วยวิธีอื่นๆมากขึ้น วิธีการหนึ่งที่ทางภาคเหนือของเรารู้จักกันดีก็คือเราเรียกว่าเป็นรูปแบบของการค้าชายแดน หมายความว่าสินค้าที่เป็นที่ต้องการในตลาดประเทศจีนจะถูกนำเข้าผ่านระบบโลจิสติกของเส้นทางทางถนนผ่านประเทศที่มีชายแดนติดกับประเทศจีนนะครับ เช่นภาคเหนือของเราเนี่ยมีเส้นทางอย่างเช่น อาร์ สาม เอ อาร์ สาม บี ที่นิยมมากๆ เพราะค่อนข้างจะมีต้นทุนที่คงที่นะครับ ก็คือเส้นทาง อาร์ สาม เอ เส้นทาง อาร์ สาม เอ เป็นเส้นทางที่วิ่งผ่านประเทศลาว เพราะฉะนั้นสินค้าที่ผ่านเข้าไปก็จะถูกแปลความว่าเป็นสินค้าจากประเทศลาวเข้าสู่ประเทศจีนนะครับ เป็นลักษณะของการส่งเสริมการค้าชายแดนของทางประเทศจีนเขา เมื่อสินค้าของไทยวิ่งผ่าน อาร์ สาม เอ พอไปถึงลาวก็จะ declare ว่าเป็นสินค้าลาว แล้วก็นำเข้าสู่ประเทศจีนไป พอเข้าไปในประเทศจีนแล้วค่อยทำการขนส่งต่อไปยังผู้ซื้อปลายทางต่อไป หรือว่าไปเก็บไว้ในคลังสินค้าที่อยู่เป็นเมืองหลักๆ เช่นคุนหมิงหรืออะไรต่างๆ เพื่อรอคำสั่งซื้อต่อไป อันนี้ก็เป็นยุคที่สองนะฮะของการที่นำเข้าสินค้าไปขายในประเทศจีน ผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็โลจิสติกก็เข้าไปสนับสนุนโดยรูปแบบของการค้าชายแดน วิธีการนี้มีข้อจำกัดก็คือว่ากรณีของการเข้าแบบค้าชายแดนเนี่ยความจริงรัฐบาลจีนเนี่ยก็จะห้ามนะฮะไม่ให้สินค้าเหล่านี้เนี่ยสามารถไปขายในแบบถูกต้องได้นอกพื้นที่ที่เขากำหนดเช่นเวลาเข้าไปทางมณฑลยูนนานผ่านจังหวัด สิบสอง ปันนานะฮะด่านบ่อหานเข้าไปเนี่ยความจริงแล้วเขาก็จำกัดนะฮะว่าให้ขายเฉพาะในเมืองที่อยู่ตรงชายแดนเท่านั้นก็คือจังหวัด สิบสอง ปันนา ถ้าจะเอาไปขายนอกเขตพื้นที่เหล่านี้เนี่ยนะครับจะไม่ได้รับอนุญาต ก็ยังเป็นกึ่งๆของการลักลอบขนส่งออกจากจังหวัด สิบสอง ปันนาเพื่อไปขายอย่างที่อื่นต่อไป ต่อมารัฐบาลจีนนะครับก็มองเห็นถึงปัญหานะครับของการที่ลักลอบนำเข้าสินค้าซีเบกก็เลยเป็นวิธีการที่เกิดขึ้นเพื่อทำให้อะไรที่อยู่ใต้ดินเนี่ยขึ้นมาบนดินให้มากขึ้น วิธีการก็คือการอนุญาตให้สินค้ากลุ่มที่ยังไม่มีอย.จีน หรือว่ายังไม่ผ่านกฎระเบียบบางอย่างของประเทศจีนเนี่ยสามารถเอาเข้าไปขายในประเทศจีนได้ แต่ว่าขาย ในแบบที่จำกัดจำนวนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความให้ฟังนะฮะว่าวิธีการของ ซี บี อี ซี เนี่ยในเรื่องของเงื่อนไขเนี่ยมีแบบไหนบ้าง ถ้าพูดถึงเงื่อนไขแบบใหญ่ๆเลยก่อนก็แล้วกันนะฮะ ก็จะมี สอง แบบใหญ่ๆ แบบที่ หนึ่ง ผมขอเรียกว่าเป็นแบบ ซี ทู ซี ก็แล้วกัน เป็น ซี บี อี ซี แบบ ซี ทู ซี ซี บี อี ซี แบบ ซี ทู ซี หรือคนจีนเขาจะเรียกว่าเป็นแบบสิงอิ๋วหรือภาษาอังกฤษเราอาจจะเรียกว่าเป็น personal shipment ก็แล้วกัน เป็นวิธีการที่รัฐบาลจีนเนี่ยอนุญาตให้ผู้ค้าที่อยู่บนร้านค้า เช่นเถาเป่า หรือว่า WeChat ต่างๆเนี่ยเมื่อนำเสนอขายสินค้าจากต่างประเทศ เวลามีคำสั่งซื้อเข้ามา ผู้ซื้อก็เพียงแต่แสดงหลักฐานในเรื่องว่าใครเป็นผู้ซื้อมี Citizen ไอ ดี อะไรจำนวนซื้อเท่าไหร่ อยู่ในจำนวนที่เกินกว่าที่กำหนดหรือไม่ในเรื่องของมูลค่า แล้วก็แจ้งข้อมูลส่วนตัวบางอย่างเช่นเบอร์มือถือเรื่องต่างๆที่ถูกต้อง แล้วก็ทำคำสั่งซื้อเข้ามา เมื่อทำคำสั่งซื้อเสร็จนะครับผู้ขายที่อยู่บนช็อปก็จะทำกระบวนการในการนำเข้าสินค้า สินค้าที่จะนำเข้าผ่านวิธีการ ซี ทู ซี เนี่ยจะต้องผ่านด่านที่เป็น one stop service ที่รัฐบาลจีนกำหนดให้สามารถนำเข้าได้ พอนำเข้าวิธีการนี้มาถามว่าต้องเสียภาษีหรือไม่คำตอบคือเสียเป็นเราเรียกว่าเป็นภาษีในลักษณะของอัตราที่รัฐบาลจีนจะกำหนดให้ตามประเภทของสินค้า ประเภทสินค้าต่างๆ ที่รัฐบาลจีนกำหนดให้สามารถนำเข้าได้ด้วยวิธีนี้เนี่ยจะปรากฏอยู่ในเอกสารที่เป็น positive list ของสินค้าที่นำเข้าได้ด้วยวิธี ซี บี อี ซี นะครับ เพราะฉะนั้นสินค้าเช่นกลุ่มอาหารถ้านำเข้าด้วยวิธีนี้ภาษีก็จะอยู่ที่อัตราสมมุติว่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบสามนะครับสินค้าเครื่องสำอางบางอย่างจะอยู่ที่ร้อยละสิบห้าบางอย่างจะอยู่ที่ร้อยละยี่สิบเพราะฉะนั้นเราต้องเช็คก่อนว่าอัตราภาษีเป็นเท่าไหร่ จากนั้นก็สามารถติดต่อกับบริษัทขนส่งที่อำนวยความสะดวกในการนำเข้าด้วยวิธีการนี้ แล้วก็ส่งเข้าสู่ประเทศจีนต่อไป อันนี้คือวิธีที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าวิธีแบบ ซี ทู ซี ส่วนวิธีที่สองนะครับจะเป็นวิธีที่ผมขอเรียกว่าเป็น บี ทู ซี ก็แล้วกันนะฮะ บี ทู ซี หรือเรียกว่าเป็น Directed Shipment นะครับคือการขนส่งสินค้าโดยตรงผ่านเข้าไปในด่านที่รัฐบาลจีนกำหนดให้เป็นด่านที่เราว่าเป็นด่าน Cross Border E-commerce จากนั้นก็จะผ่านพิธีศุลกากร แล้วก็ส่งมอบให้กับบริษัทโลจิสติกในประเทศจีน เพื่อส่งให้กับลูกค้าปลายทางต่อไป วิธีการนี้จะแตกต่างจากวิธีการแรกก็คือลักษณะของด่าน ซี ทู ซี กับ บี ทู ซี จะเป็นคนละกฎหมายกัน แต่อาจจะในอนาคตอาจจะพัฒนาเป็นด่านเดียวกันก็ได้นะฮะแต่ว่ากฎหมายเนี่ยจะเป็นคนละแบบกัน บี ทู ซี เนี่ยจะผ่านเข้าไปยัง Bonded Warehouse ที่รัฐบาลจีนกำหนดให้เป็นเขตปลอดอากรก่อน ต้องเป็นด่านที่มีลักษณะของเขตปลอดอากร แล้วจึงผ่านพิธีการศุลกากรแล้วส่งไปยังลูกค้าปลายทาง แต่สินค้าก็ยังเริ่มต้นต้นทางจากประเทศไทย แล้วก็ผ่านด่านเหล่านี้แล้วเข้าไปยังประเทศจีนส่งมอบต่อไป แต่ถ้าเป็นวิธีที่ สาม ผมจะขอเรียกว่าเป็นวิธี บี ทู บี ทู ซี วิธีการที่ สาม ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของ ซี บี เอ ซี เหมือนกัน ผ่านเข้าไปในเขตปลอดอากรของจีนเหมือนกัน แต่กรณีที่เป็น บี ทู บี ทู ซี หมายความว่าสินค้าจะถูกนำเข้าไปยังประเทศจีนก่อนที่จะมีคำสั่งซื้อ หมายความว่าสินค้าเนี่ยจะถูกนำเข้าไปแบบ บี ทู บี แล้วไปเก็บไว้ยังเขตปลอดอากรที่จะมีคลังสินค้าทัณฑ์บนที่รัฐบาลจีนกำหนดไว้ให้ฝากไว้ในนั้นก่อน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคำสั่งซื้อออนไลน์เข้ามา ถึงจะเบิกสินค้าออกไปผ่านพิธีการศุลกากร แล้วผ่านบริษัท Logistics Express จีนส่งมอบไปยังลูกค้าปลายทางต่อไป เพราะฉะนั้นรูปแบบของ บี ทู บี ทู ซี กับ บี ทู ซี ที่ผมพูดถึงเนี่ยจะผ่านด่านที่รัฐบาลจีนกำหนดเหมือนกัน แต่ ซี ทู ซี จะผ่านด่านที่รัฐบาลจีนกำหนดอีกแบบหนึ่งที่เป็น one stop service สามแบบนี้จึงเป็นความแตกต่างกัน และ สอง แบบหลังก็คือ directed shipment แบบ บี ทู ซี กับที่เอาของเข้าไปก่อนไปไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนแบบ บี ทู บี ทู ซี เนี่ยวิธีการคิดภาษีนะครับก็จะแตกต่างจากวิธีแบบแรกที่เป็นแบบ ซี ทู ซี ซึ่งในส่วนของอัตราภาษีการนำเข้าของแบบ บี ทู ซี และ บี ทู บี ทู ซี เนี่ยจะแตกต่างจากอัตราภาษีแบบ ซี ทู ซี ซึ่งเมื่อกี้ผมเกริ่นไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่า ซี ทู ซี เนี่ยเขาจะมีการกำหนดอัตราภาษีมาเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็น สิบสาม บ้าง สิบห้า บ้าง ยี่สิบ บ้าง แต่กรณีของ บี ทู ซี และ บี ทู บี ทู ซี เนี่ยอัตราภาษีเนี่ยเขาจะคิดจากโครงสร้างภาษีแบบเดิม ก็คือมีส่วนประกอบว่ามีภาษีศุลกากร ภาษีมูลค่าเพิ่ม แล้วก็ภาษีสรรพสามิตนี่คือโครงสร้างภาษีนำเข้าของจีน แล้วเขาค่อยให้สิทธิพิเศษลงไป สิทธิพิเศษที่ว่าคือภาษีศุลกากรไม่มีเป็นศูนย์ไปเลย ส่วนภาษีมูลค่าเพิ่มกับภาษีสรรพสามิตเนี่ยจะคิดในอัตราพิเศษ เช่น ภาษีมูลค่าเพิ่มจะคิดในอัตราร้อยละ เจ็ดสิบ ของอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มปกติ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยภาษีมูลค่าเพิ่มของจีนเนี่ยสินค้าส่วนใหญ่จะอยู่ที่อัตราร้อยละ สิบสาม แต่สินค้าที่นำเข้าแบบ บี ทู ซี หรือ บี ทู บี ทู ซี จะเสียภาษีในอัตราเพียง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้อยละ สิบสาม ก็คือที่อัตรา เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นกรณีภาษีสรรพสามิตถ้าท่านไม่ใช่สินค้าฟุ่มเฟือย ตรงนี้เราไปเช็คอีกทีนึงเนี่ยก็จะไม่มีภาษีสรรพสามิตนะครับ กรณีสินค้าจากประเทศไทยส่วนใหญ่จึงเสียภาษีที่ร้อยละ เก้าจุดหนึ่ง ถ้าหากใช้วิธีการของ บี ทู ซี หรือ บี ทู บี ทู ซี นำเข้า ความแตกต่างระหว่างแบบที่ หนึ่ง คือ ซี ทู ซี กับแบบที่ สอง คือ บี ทู ซี และ บี ทู บี ทู ซี เนี่ยนะฮะนอกเหนือจากอัตราภาษี อีกส่วนหนึ่งที่แตกต่างกันก็คือว่าช่องทางออนไลน์ที่ท่านเลือกใช้ กรณี ซี ทู ซี ที่ผมได้เกริ่นนำไปนะครับว่าคือท่านสามารถนำเสนอขายสินค้าในช่องทางปกติของจีนนะครับเช่นเถาเป่าหรืออะไรต่างๆก็ได้ แต่ถ้าหากท่านเลือกใช้ บี ทู ซี หรือ บี ทู บี ทู ซี แล้วท่านจะต้องนำเสนอขายสินค้าของท่านบนช่องทางออนไลน์ที่รัฐบาลจีนกำหนดให้ขายสินค้าจากต่างประเทศเท่านั้น เช่นถ้าเป็นเถาเป่าท่านก็ต้องอยู่บนช่องทางที่ชื่อว่าเถาเป่า global ถ้าเป็น Tmall ท่านก็ต้องอยู่ใน Tmall Global เช่นเดียวกัน ก็คือพวก global บ้าง international บ้างเหล่านี้พูดง่ายๆคือท่านต้องวางขายอยู่บนแพลตฟอร์มเหล่านั้นเท่านั้นท่านถึงจะสามารถรับสิทธิพิเศษในเรื่องของภาษีตรงนี้ได้ คราวนี้ในเรื่องของเงื่อนไขของการขายผ่าน ซี ทู ซี บี ทู ซี และ บี ทู บี ทู ซี เนี่ยยังมีอีกข้อหนึ่งครับ ก็คือว่าจำนวนของมูลค่าการซื้อต่อครั้ง กรณีของ ซี ทู ซี เนี่ยรัฐบาลจีนกำหนดให้ท่านซื้อได้ครั้งหนึ่งไม่เกิน หนึ่งพัน หยวนต่อครั้ง ในส่วนของ บี ทู ซี และ บี ทู บี ทู ซี ทุกวันนี้ท่านซื้อได้ไม่เกิน ห้าพัน หยวนต่อครั้ง ต่อปีห้ามเกิน สองหมื่นหกพัน หยวน นี่คือเงื่อนไข เพราะฉะนั้น หนึ่ง บัตรประชาชนของคนจีน ถ้าเลือกใช้ บี ทู ซี หรือ บี ทู บี ทู ซี เนี่ยเขาก็จะตัดยอดที่ สองหมื่นหกพัน หยวนต่อปี ห้ามเกินนี้ ถ้าท่านอยากจะซื้อมากกว่านี้ ต้องไปยืมบัตรประชาชนของเพื่อนมาซื้อถึงจะสามารถทำได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าสิทธิพิเศษต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมาในนามของสิ่งที่เราเรียกว่า ซี บี อี ซี นะฮะ Cross Border E-commerce ใน part ต่อไปของบทนี้นะฮะเราจะไปพูดถึง Cross Border Logistics ใน part แรกเนี่ยผมอยากให้ท่านเข้าใจว่า Cross Border Logistics ตรงนี้เนี่ยเราปฏิบัติตามเงื่อนไขที่ชื่อว่า ซี บี อี ซี ของประเทศจีนในการนำเข้าสินค้า ส่วนใน part ที่ สอง เราจะไปขยายความนะครับว่ากระบวนการของ Cross Border Logistics เนี่ยมีขั้นตอนอย่างไรนะครับหรือว่าท่านมีกลยุทธ์อย่างไรที่จะเลือกใช้ช่องทางไหน ตอนนี้เรามี สาม ช่อง ซี ทู ซี บี ทู ซี และ บี ทู บี ทู ซี ท่านควรจะเลือกใช้ช่องทางไหนในการนำเข้าสินค้าของท่าน ซึ่งท่านจะได้พบวิธีการใน part ที่ สอง ต่อไปนะครับสำหรับในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ